พี่ป้องครับ
ครับ
เชียร์ทีมอะไรครับ
อาร์เซนอลสิครับ
แชมป์อยู่แล้วค่ะลิเวอร์พูลค่ะ
คุณนิวเชียร์ทีมอะไรครับ โอ้โห ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ เชียร์ทีมอะไรครับ
เชียร์นี่ครับแมนยูครับ
คนนี้เชียร์ทีมอะไรฮะ
อะไร
เชียร์ทีมอะไรคะ
ทีมอะไรเนี่ยทีมอะไร ทีมอะไร
ไม่ใช่นี่แฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์
บ้านอะไรนะ บ้านแดง
แฮร์รี่พอตเตอร์ไง
พี่น่าเชียร์ทีมอะไรเนี่ย
เชียร์ลิเวอร์พูลค่ะบ้านในฐานะตัวแทนแชมป์ค่ะ
อะไรนะ ทีมไหนนะ
พี่เต๋าทีมอะไรนะ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลอะ
ยินดีกับน้องอยู่เลยอย่าทำแบบ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลคัน พี่เชียร์ทีมอะไรพี่เชียร์ทีมอะไร
เชียร์ทีมอะไรครับ
แมนยูครับ
พูดดังๆว่าคุณเชียร์ทีมอะไร
เชียร์ทีมอะไรคะ
ผมเชียร์ แมนยู แมนยู
พูดดัง
ไม่เอาอาย ไรอันจิกพูดบนเวทีไรอันจิกยังอายเลย ไรอันจิกยังเขินที่จะพูดเลย